เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์ จัดพิธีลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้ว ชั้น ห้า ตึกอำนวยการ โดยนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช เป็นประธานในพิธีลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับรองผู้อำนวยการภารกิจทั้ง สี่ ด้าน ประกอบด้วย นายแพทย์ล่ำซำ ลักขณาภิชนชัด รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ แพทย์หญิงภัทรินทร์ชมภูคำ รองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพ นางสาวเยาวเรศ นาคโยธินสกุล รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล นางธมนวรรณวิไลรัตน์ รองผู้อำนวยการด้านอำนวยการ การลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการจัดขึ้นเพื่อมอบหมายผู้รับผิดชอบให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อขับเคลื่อนภารกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนปฏิรูปประเทศ แผนสำคัญระดับชาติ ที่เกี่ยวข้องด้านยาเสพติด ให้เป็นไปตามเป้าหมายภารกิจของสถาบัน โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มงาน และผู้แทนหน่วยงาน เข้าร่วมในพิธีลงนาม